สวัสดีค่ะคุณครูชวลิต ดิฉันนางสาวชญาพร พงศ์พีรภาสม.5/12 เลขที่23 ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ได้ศึกษามาในหัวข้อเรื่องมูลเหตุศาสนานะคะ มูลเหตุคือที่ทำให้เกิดศาสนาเนี่ยมีมากมายหลายอย่างนะคะ แล้วแต่สภาพแวดล้อมของแต่ละกลุ่ม แต่ละชนและยุคสมัย หัวข้อที่ดิฉันได้ศึกษามานะคะ หัวข้อแรกก็คือ ความไม่รู้ค่ะ มนุษย์เนี่ยในสมัยก่อนไม่รู้ไม่เข้าใจเหตุผลทางด้านภูมิศาสตร์ ดาราศาสตร์ ชีววิทยา และปรากฏการณ์ธรรมชาติอื่นๆ รอบตัวของคนสมัยดึกดำบรรพ์นะคะ เขาไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงว่า พวกนั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง จึงคิดว่ามีสิ่งที่มีอำนาจเหนือกว่ามนุษย์ เหนือธรรมชาติ เขาจึงพากันบูชาบวงสรวงนะคะ ขอให้เมตตา ขอให้มีความปลอดภัยในชีวิตนะคะ ความคิดลักษณะที่ว่านี้นะคะ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดขึ้น และสาเหตุของคนโบราณจึงมักมีมูลเหตุมาจากความไม่รู้เหตุผลค่ะ ข้อ 2 นะคะ ความกลัวค่ะ กลัวเพราะความไม่รู้นะคะ ความไม่รู้เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความกลัว เช่น ไม่รู้ไม่เข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติ จะเป็นฝนตกหนัก น้ำท่วม ฟ้าผ่า ความมืด ก็กลัวไปหมดเลยนะคะ กลัวปรากฏการณ์ธรรมชาติมาก พร้อมกับเข้าใจไปว่าการเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยจะต้องมีแบบคนที่มีพลัง คนที่แบบเป็นผู้มีฤทธิ์เดชนะคะ เป็นผู้ทำให้เกิดสิ่งพวกนี้ขึ้นนะคะ จึงเกิดความเชื่อเรื่องเทพเจ้าหรือเทวดาต่างๆนะคะ เช่น เทพเจ้าแห่งฝน เทพเจ้าแห่งพายุ เป็นต้นนะคะ และเทพเจ้าเหล่านั้นก็คงจะมีลักษณะเช่นเดียวกับมนุษย์ คือ มีรัก มีโกรธ มีการให้รางวัล และมีการลงโทษนะคะ จึงคิดหาเอาทางออกนะคะ เอาใจในรูปแบบของการเคารพกราบไหว้ค่ะ เพื่อปลอบใจตัวเองนะคะ ไม่ให้กลัวค่ะ เพื่อไม่ให้เทพเจ้าเหล่านั้นนะคะ บันดาลภัยพิบัติให้แก่ตน แต่ให้เทพเจ้าเหล่านั้นเนี่ยบันดาลความสุขมาให้แทนค่ะ ภัยหรือความกลัวจึงเป็นมูลเหตุอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดศาสนาขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ความต้องการที่พึ่งทางจิตใจค่ะ ที่พึ่งทางจิตใจเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากๆนะคะ เพราะว่าสภาพแวดล้อมต่างๆของตน รู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภัยจากธรรมชาติที่เคยกล่าวไปข้างต้นนะคะ จากอมนุษย์หรือว่ามนุษย์ด้วยกันเองเนี่ย หรือจากธรรมดาของชีวิต เช่น ความผิดหวัง ความกังวลใจ ความทรมานใจ ความเจ็บ ความแก่ ความตาย ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นต้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ทำให้มนุษย์ขาดความอุ่นทางจิตใจค่ะ จึงจำเป็นนะคะที่จะต้องมีที่ยึดเหนี่ยวเนี่ยเพื่อให้ชีวิตยังคงมีความหวังและมีความหมายนะคะ ผู้ที่จะเป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวทางใจได้ก็ต้องมีอำนาจเหนือกว่าพวกเขานะคะ เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดา อันได้แก่พระเจ้าหรือเทพเจ้านะคะ มนุษย์จึงพากันบูชาเทพเจ้าเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าจิตใจปลอดโปร่งปลอดภัยนะคะ หัวข้อที่ 4 นะคะ อิทธิพลของบุคคลค่ะ อิทธิพลของบุคคลเนี่ยก็อาจจะเกิดจากบรรพบุรุษหรือคนใหญ่คนโต คนที่เคยทำความดีในสมัยก่อนนะคะ เมื่อเขาตายไปเนี่ยผู้คนก็พากันยกย่องบูชาความดีที่เขาเคยกระทำไว้ตอนที่ยังเป็นมนุษย์ค่ะ จนเป็นที่เลื่อมใสเป็นที่พูดถึงกันไปทั่วนะคะ หัวข้อสุดท้ายค่ะ ความต้องการรู้แจ้งเห็นจริงนะคะ ความต้องการรู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยคือมนุษย์ต้องการหาคำตอบในชีวิตจากความกลัว ความไม่รู้ ความต้องการที่พึ่งจิตใจต่างๆของตัวเองนะคะ มนุษย์เนี่ยต้องการหาคำตอบ ต้องแบบมีการบอกต่อแล้วก็เกิดเป็นความเชื่อทางศาสนาขึ้นนะคะ ความต้องการอยากรู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยเห็นชัดเลยก็คือศาสนาพุทธนะคะ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยต้องการแสวงหาความจริงว่า คนเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง ความต้องการรู้แจ้งเห็นจริงนะคะ จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เป็นการเกิดของศาสนาขึ้นนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ